ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ MLS ตีข่าวใหญ่ทีมชาติไทยสร้างปรากฏการณ์ใหม่กองหน้าเชลซีในครั้งนี้ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของมาเลเซียบ็อกเก็ต เอฟ ซี นะฮะรายงานมาว่าทีมชาติไทยดึงกองหน้าเชลซีลุยศึกดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้จริงหรือเนี่ย โดยในการรายงานของสื่อมาเลเซียระบุเลยว่าทีมชาติไทยชุดอายุ สาม ปี วางแผนที่จะเรียกผู้เล่นอายุน้อยที่เล่นในยุโรปไปลุยศึกดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่จะเริ่มการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มีนาคมที่ถึงนี้ โดยหนึ่งนั้นก็คือจุดสุนทรัพย์เบลกองหน้าอายุน้อยจากสโมสรเชลซีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมมากที่สุดโดยผู้เล่นรายอื่นๆจากต่างแดนนั้นจะถูกดึงเข้าสู่ทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง ประกอบไปด้วยธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้ เบนจามินเจมส์เดวิสจากทางออกฟอร์ดยูไนเต็ด โจนาธานเข็มดีจากทางโอเดนเซ่บีเค จุดสุนทรัพย์เบลจากทางเชลซีและก็ชานรงค์พรหมศรีแก้วจากทางยูเนียนอาดาเวซึ่งงานนี้ธนวัฒน์เบนและก็โจนาธานเข็มดีเคยเล่นกับทางทีมเยาวชนและชุดใหญ่ของไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติแล้วหลายครั้ง ส่วนธนวัฒน์และก็โจนาธานเองเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่เข้าแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ซึ่งประเทศไทยนั้นเป็นแชมป์ในครั้งนี้ ในขณะเดียวกันเดวิสนะฮะก็เล่นกับทางทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีรุ่นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเห็นช้างศึกเข้าสู่รอบรองชนะเลิศที่พวกเขาแพ้ให้กับทางซาอุดิอาระเบียทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันดูไบคัพ ยู ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ไทย เวียดนาม สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จีน ซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่น อิรัก กาตาร์ และก็ทีมจากยุโรป โครเอเชีย โดยทีมเอเชียที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ พวกเขาเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ในอุซเบกิสถานในครั้งนี้ โดยมาเลเซียถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมสายกับทางไทย เวียดนาม และก็เกาหลีใต้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงไหม อย่างที่สื่อมาเลเซียตีข่าวใหญ่แบบนี้ไหม ต้องรอลุ้นกันก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ZF ยืนยันแข้งคนแรกไปเจลีกหลังจบฤดูกาลนี้ โดยแฟนบอลไทยเตรียมรอชมได้เลยนักเตะไทยคนใหม่บนเวทีญี่ปุ่นซึ่งมีการเปิดเผยจากทางวีระเทพป้อมพันธ์ในรายการไลฟ์สดทางช่องเซนส์ฟุตบอลในครั้งนี้ โดยทางเนื้อหาสำคัญนั้นระบุเลยว่าทางผู้ใหญ่ของเมืองทองบอกวีระเทพป้อมพันธ์ว่าเตรียมตัวให้พร้อมจบฤดูกาลนี้จะได้ไปเล่นเจลีกอย่างแน่นอนซึ่งอย่างที่รู้กันว่าเมืองทองมี connection กับหลายทีมในเจลีกมีโอกาสสูงที่จะไปในรูปแบบของการยืมตัวในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้วีระเทพป้อมพันธ์ฮะมีแนวโน้มโอกาสที่จะไปเจลีกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วก็ต้องรอดูประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ทีมโค้ชซิโก้ลุ้น เอ ซี แอล คู่แรกในวันนี้ โดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยเตรียมจะลุ้นทีมคู่แข่งในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง ซึ่งซิดนีย์ เอฟ ซี จากทางออสเตรเลียพบกับทางคายา เอฟ ซี จากทางฟิลิปปินส์ที่จะลงเล่นรอบเพลย์ออฟเป็นคู่แรกในวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยซึ่งผู้ชนะของคู่นี้จะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม H ร่วมสายกับทางฮองอันเจไลทีมจากเวียดนามของทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองทันทีโดยกลุ่ม H นั้นจะประกอบไปด้วยฮองอันเจไลชูบุกฮุนไดมอเตอร์ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสและก็ผู้ชนะระหว่างซิดนีย์ เอฟ ซี กับทางคายา เอฟ ซี ทางนี้ฮองอันเจไลได้สิทธิ์เข้ามาเล่นรอบแบ่งกลุ่ม เอ ซี แอล ครั้งแรกในรอบเจ็ดปีซึ่งเวียดนามนั้นตั้งความหวังมาว่าโค้ชซิโก้อดีตกุนซือทีมชาติไทยจะสามารถพาทีมฮองอันเจไลทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ศึก เอ ซี แอล ได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซี เอ็น เผยถึงสามเหตุผลจีนไม่เจอเวียดนามในศึกดูไบคัพ โดยสื่อในจีนรายงานถึงสาเหตุสำคัญที่ทีมชาติจีนไม่เจอกับทางทีมชาติเวียดนามในศึกฟุตบอลดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งก่อนจะเปลี่ยนมาเจอกับทางทีมชาติไทยแทนจากเดิมทีมชาติไทยจะต้องพบกับทางโครเอเชียโดยมีการระบุถึงสามเหตุผลนี้มาว่า หนึ่ง ทีมชาติจีนเพิ่งจะพ่ายแพ้กับทางเวียดนามในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสามหากแพ้ขึ้นมาอีกอาจจะเป็นประเด็นขึ้นมาได้ต่อมาข้อที่สองเป็นโอกาสดีของทีมชาติจีนที่จะได้โอกาสแก้มือกับทางทีมชาติไทยซึ่งทีมชาติจีนเคยพ่ายคาบ้านต่อทางทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีที่นำทัพมาโดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองถึง หนึ่งต่อห้า เมื่อปี สองพันสิบสาม และสุดท้ายข้อที่สามนะฮะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของทีมชาติเวียดนามชุดยู ยี่สิบสาม ปีในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมามีนักเตะหลายคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ตรวจพบมีผลเป็นบวกหลายคน ฐานี้ทีมชาติจีนจะพบกับทางทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รู้จักซูรินาม คู่แข่งอุ่นเครื่องทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมทีมชาติไทยวางโปรแกรมอุ่นเครื่องเอาไว้ สอง เกม เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการสู้ศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบ สาม ที่ไทยจะสลักร่วมสายกับทางอุซเบกิสถาน มัลดีฟ และก็ศรีลังกา แข่งขันกันในวันที่ แปด สิบเอ็ด สิบสี่ มิถุนายน ที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยเกมอุ่นเครื่อง สอง เกมในช่วงเดือนมีนาคม วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ไทยพบเนปาลที่สนามชลบุรีสเตเดียม และวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ไทยพบสุรินามที่สนาม บี จี สเตเดียม สำหรับการปรับจูนทีมในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนโปรแกรมการแข่งขันจริง วันนี้จะพาไปรู้จักกับทางทีมชาติสุรินาม หรือสุริมาเน่ ทีมจากโซนคอนคาเคฟ ที่จะบุกมาเยือนทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้ง ว่าพวกเขามาจากไหน และมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ก่อนที่จะบรรเลงเพลงเตะกับทางแข้งช้างศึก นี่คือข้อมูลพอสังเขปก่อนที่ทีมที่มีเชื้อสายดัตช์จะบุกมาเยือนประเทศไทย ในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมนี้ เริ่มจากนะครับผมหนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน พรมแดนติดบราซิล โดยรัฐสุรินามหรือสุริมาเน่เป็นประเทศทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกของอเมริกาใต้ ทางทิศเหนือติดกับทางมหาสมุทรแอตแลนติก ทางทิศตะวันออกจดเฟรนช์เกียนา ทางทิศตะวันตกจดไกอานา และทางใต้จดบราซิล มีพื้นที่เพียงไม่ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร เป็นรัฐอธิปไตยที่เล็กที่สุดในอเมริกาใต้ มีประชากรประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คน ส่วนใหญ่แล้วอาศัยอยู่ที่ชายฝั่งทางเหนือของประเทศ และก็รอบเมืองหลวง และเมืองที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ปาบรามาริโบ ต่อมาข้อที่สอง ฟุตบอลเล่นโซนคอนคาเคฟ โดยการนี้แม้ว่าจะมีอาณานิคมในอเมริกาใต้ แต่เรื่องของฟุตบอลสุรินามนี้ลงทำการแข่งขันในโซนคอนคาเคฟ เป็นหนึ่งในชาติที่ก่อตั้งฟุตบอลคอนคาเคฟในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ชื่อเสียงของสุรินามอาจจะไม่คุ้นหูมากมายนัก แต่ผู้เล่นส่วนใหญ่แล้วมีเชื้อสายดัชหรือเนเธอร์แลนด์ หลายครั้งที่ผู้เล่นที่เกิดในเนเธอร์แลนด์ไม่ประสบความสำเร็จจนก้าวไปติดทีมชาติก็เลือกรับใช้โอกาสนะฮะ ร่วมเล่นให้กับทางทีมชาติของประเทศแห่งนี้ ทีมชาติสุรินามจึงมีการเปลี่ยนโฉมอยู่เรื่อยมา จากผู้เล่นอาบมากหน้าหลายตาที่มีสายเลือดดัช แต่ก็มีผู้เล่นท้องถิ่นพากันแจ้งเกิดขึ้นมาในช่วงหลังๆในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สาม แรงกิ้งฟีฟ่าอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะ โดยสุรินามปัจจุบันรั้งอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบของโลก ตามประกาศแรงกิ้งฟีฟ่าครั้งล่าสุด ซึ่งอดีตที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเดินหน้าประสบความสำเร็จในภูมิภาค อาทิเช่นการคว้าแชมป์แคริบเบียนคัพ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด รองแชมป์แคริบเบียนคัพ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และก็อันดับหก คอนคาเคฟโก หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด โดยผลงานในการคัดเลือกฟุตบอลปี สองพันยี่สิบสอง โซนคอนคาเคฟที่มี สามสิบ ทีมลงการแข่งขัน แบ่งออกเป็น ห้ากลุ่ม สุรินามนี้อยู่ร่วมกลุ่มกับทางแคนาดา เบอร์มิวดา อารูบา และก็หมู่เกาะเคแมน พวกเขาจบด้วยอันดับที่สองของกลุ่ม เก็บมาได้ถึง เก้า แต้ม จากผลงานชนะหมู่เกาะเคแมน สามต่อศูนย์ ชนะอารูบา หกต่อศูนย์ ชนะเบอร์มิวดา หกต่อศูนย์ และก็แพ้แคนาดา ศูนย์ต่อสี่ ไม่สามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปแข่งขันในโซนนี้ได้ โดยมีเกมอุ่นเครื่องล่าสุดต่อเนื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมานั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ ชนะบาบาดอสไปหนึ่งต่อศูนย์ และก็ชนะกูยาน่าไปสองต่อหนึ่ง นี่ก็เป็นการพูดถึงประวัติพอสังเกตของทางสุรินามนะฮะ หรือสุริมาเน่ที่ต้องมาเจอกับทางทีมชาติไทยในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมที่ถึงนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้บัครั่งฟุตบอลไทยครับ